มาชมกันต่อใน EP ที่ 2 ครับ หลังจากที่ช่างทำการวัดกำลังอัดกับรถยนต์ Isuzu D-Max คันนี้ พบว่านะครับสูบที่ 3 ไม่มีกำลังอัด ต้องทำการเปิดฝาสูบเพื่อดูภายในเครื่องยนต์ และทีมช่างจะทำการวินิจฉัยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นกับรถยนต์คันนี้ ผลจะเป็นอย่างไรมารับชมกันต่อครับ ก่อนอื่นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง
พามาดูนะครับเครื่อง
YouTube Channel
4JK1
เพื่อเป็นกำลัง ใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ
Isuzu D-Max นะครับก็เจอ
เกิดอุบิเหตุครับ
accident นะครับหลังจากที่เราเปิดฝาสูบมาแล้วแล้วฝาสูบมีอาการผุ
ถูกแล้วก็แตก
นะครับ ก็ส่งไปตรวจเช็คอัดน้ำเรียบร้อยสรุปแล้วฝาแตกในนะครับคราวนี้เห็นไหมฮะ
ฝาแตกครับ
สูบที่2และสูบที่3นะครับสูบที่2และสูบที่3นะครับดูนะฮะเดี๋ยวผมจะโยกให้ดูนะ ชัดไหม ชัดไหมฮะนี่เห็นไหมฮะลูกสูบหลวมด้วย นะครับลูกสูบหลวมด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ผมเคยพูดไว้หลายๆคลิปว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยสำคัญมาก
มีส่วนสำคัญที่สุดครับ
สำคัญที่สุดเลยนะฮะเพราะอะไรครับนี่ครับดูนะเห็นไหมครับนี่คือบ่าวาล์วนะครับ
ครับ
สะดุดแล้วนะครับ
บาแหวน
นี่ฮะนี่คือเขาเรียก
บา แหวน
บ่าแหวน
ครับ
นะครับมีแหวนการกินกับปอกสูบไปแล้ว
ใช่
นะครับนี่นะครับ มองเห็นชัดไหมกล้องนะครับ
ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีมันจะกินแหวนมันจะกินปอก
จะกินปอก
ใช่ครับเพราะว่าสารหล่อลื่น
นะครับนี่แหละครับ
มีส่วนสำคัญมาก
นะครับ มีส่วนสำคัญมากและที่สำคัญนี่ฮะดูสิครับ โอ้โหนะครับ นี่ฮะนี่คือน้ำมันเครื่องที่หมดคุณภาพนะฮะแล้วก็เกิดปัญหาจากระบบ
ครับ
นะครับเปิดปัญหาจากระบบหัวฉีด นะครับแล้วก็ปล่อยเวลามาเนิ่นนาน นะครับจนมีการกินในเรื่องของฝาสูบแล้วก็ลูกสูบ นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับเมื่อมีกำมะถันวนเข้าไปในระบบเครื่องยนต์สิ่งที่ตามมาก็คือการ ตกผลึกนะครับตกผลึกหรือง่ายๆว่าเป็น เขาเรียกเป็นอะไรนะอาจารย์
เป็นน่าจะเป็นตะกอนนะครับที่ตะกันที่แบบว่าไม่เป็นโคลนนะครับ
เป็นตะกอนเป็นตะกัน นะครับ ใช่
เวลานานๆเข้าเกิดการตันของฝักบัว นะครับซึ่งแล้วตอนนี้จะขึ้นมาเลี้ยงส่วนประกอบข้างบนเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละนะครับ ถ้าเครื่องยนต์เราใช้รอบสูงๆนะครับ
ใช่
ก็มีอาการ เสียหาย
เสียหายนะครับเป็นแบบนี้ได้
ได้ครับ เป็นแบบนี้ได้
นะครับแล้วก็ฝากนะครับสำหรับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซิน
ครับ
เช้าขึ้นมาสตาร์ทเครื่อง warm ก่อนนะ วอร์มเครื่องก่อนถ้าไม่งั้นนะฮะนี่ฮะจะเป็นแบบนี้ เพราะอะไรฮะเพราะว่าน้ำมันยังฉีดขึ้นมาไม่สมบูรณ์เลย
ไม่ครบใช่ยังเลี้ยงชิ้นส่วนยังไม่ครบในเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
มันก็เลยเกิดการสึกหรอบางส่วนนะครับ
ครับทำให้ปอกหลวม
อุณหภูมิไม่ได้
ลูกสูบหลวมแรงอัดน้อยเดินไม่นิ่งโอ้โหหลายรายการเลยนะฮะ
หลายรายการ
ไม่ว่ารถยนต์ใหม่หรือว่ารถยนต์เก่าวอร์มเครื่องตอนเช้าก่อน นะครับทุกคันเพื่อลดการสึกหรอของระบบชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ โอ้วันนี้ก็พามาดูนะฮะเครื่อง 4JK1 คันนี้นะครับก็ถือว่าอาการค่อนข้างสาหัสทีเดียว
โคม่าอยู่ครับ
นะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถของพวกเรา
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเครื่องนี้หลังจากที่ ได้รับการตรวจสอบแก้ไขนะฮะจะทำอะไรบ้างนะครับ ฝากนะฮะนี่ฮะดูนะครับนี่คือโคลนนะฮะที่อยู่ภายในเครื่องยนต์ นะครับอันนี้กระซิบแล้วฮะกระซิบนะฮะนี่คือโคลนที่อยู่ภายในเครื่องยนต์นะครับสิ่งพวกนี้นะครับซึ่ง นี่ฮะจะเข้าไปในเครื่องยนต์ นะครับฝักบัวตัน ฉีดน้ำมันไม่ถึงปอกสูบ นะครับฉีดน้ำมันไม่ถึงปอกสูบนะครับคืออาการของวาล์วรั่ว
วาล์วรั่ว
เขาเกมข้ามเลยเหรอ
ไม่ข้าม อาจจะวาล์วรั่วนี่แหละ เนี่ยวาล์วรั่ว พอเรามาดูวาล์วนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนวาล์วด้วย ถ้าเบาวาล์วเสีย พอไอ้เสีย
ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับ ตอนนี้นะครับมาต่อรถคันนี้ครับ Isuzu D-Max 2.5 นะครับที่ทำการ เปิด ฝาสูบนะครับ ยกเครื่องลงมาทำตอนนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมา พูดคุยกับสมาชิกต่อนะครับ ก่อนหน้านี้ ที่มารอบแรกเป็นไงฮะ
ครับ ควันดำครับกินน้ำมันเครื่องหาย
ครับ
นะครับ ก็คือกะจะเปลี่ยนรถแล้วแหละฮะเพราะกลัวซ่อมไม่ไหวอะครับ
<laughs> เสียงนี้ดังมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีอาการสั่น การเดินของเครื่องยนต์ไม่เต็มสูบด้วย
ครับ
นะตอนแรกก็ทำเกี่ยวกับหัวฉีดไปใช่ไหมครับ
ครับ
เช็คระบบวาล์วนะครับ ปรับจูนนะครับ เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ไป ประกอบเรียบร้อย
ครับ
ไม่หาย ต้องวิเคราะห์อีกที นะครับ ว่าจะเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์หรือเปล่า นะครับเมื่อวัดกำลังอัด ออกมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าสูบ2สูบ3เนี่ยมีปัญหาพูดคุยกับ พี่ไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ช่างก็พูดคุยว่าเกี่ยวกับอะไรครับตอนนั้น
คือรู้สึกจะน้ำมันเข้าเครื่องเนาะห้องเครื่องนะครับแล้วก็อาจจะดูที่ฝาสูบนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแตกร้าวนะครับก็ได้เปลี่ยนฝาสูบไปอะนะครับ
ตอนนั้นก็มาดูด้วย
ครับผม
เปิดให้เห็นเลยนะครับว่า
ครับครับ
ภายในเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ฝาสูบกระบอกสูบ
ครับ
เป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็จะเห็นในภาพนะครับที่สูบหลวมนะครับ
แล้ว ครับ
แล้วก็ มีรอยไหม้
ครับ
นะครับ ปลอกสูบเกิดการกินเข้าไปด้วยนะครับก็ทำการตีปลอก ใส่กระบอกสูบใหม่นะครับเปลี่ยนชุดต่างๆ ให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือฝักบัวตัน
ครับ
นะครับก็ทำให้ดูดน้ำมันเครื่องไม่เลี้ยงไปเลี้ยงในภายในเครื่องไม่เพียงพอ นะครับทำให้เกิดการเสียดสีแล้วก็เกิดความร้อนเกิดการไหม้ นะครับที่เกิดขึ้นในภายในเครื่องยนต์ด้วย นะครับตอนนี้มาลองขับเป็นไงครับ
ก็ออกตัวดีครับคือสภาพ พอรถใหม่อะฮะดูดีอะครับคุ้มอะครับ
แตกต่างจาก
จากเดิมเยอะครับแตกต่างจากเดิมเยอะครับ
เสียงเป็นไงฮะ
เสียงก็เพราะขึ้นเนาะ เสียงแบบไม่วิตกกังวลเนี่ยฮะว่าจะพังเมื่อไหร่ ครับผม
แล้วอาการสั่นยังมีอยู่ไหมฮะ
อาการสั่นก็หายแล้วครับ
ตอนนี้เหยียบดีขึ้นเลย
ครับผมครับ
ตอนนี้ความเร็ว
แรงอัดดีครับความเร็วตอนนี้ก็ประมาณ100เนี่ยฮะ
นะครับรอบเครื่องอยู่ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ100การขับขี่ดีขึ้นคันเร่งเบาไหมฮะ
ครับผมครับ เบาครับเบาครับ
แล้วดูกระจกซ้ายขวามีควันดำไหมฮะ
ก็ เอาไม่อะครับ ควันดำนี่จบเลยครับ
ควันดำที่จบพอทำเราทำทั้งหมดเลยนะ
ครับ ครับ
ครับยกมาทั้งเครื่องเลยนะ ดูแลเกี่ยวกับระบบการจ่ายน้ำมันด้วย
ครับ
นะครับดูแลการ กำลังอัดนะครับฉีดจ่ายน้ำมัน ตั้งแต่หัวฉีดจนถึง ห้องเครื่องนะครับต่างๆเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นแล้วก็ประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์นะครับด้วย สารเสริมประสิทธิภาพเกือบทุกตัวเลยคันนี้นะครับเพื่อบำรุงรักษา นะครับแล้วก็แนะนำในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพด้วยนะครับสำหรับคันนี้เพราะว่าคันนี้ต้องใช้งาน ในสวนใช่ไหม
ครับครับในฟาร์มครับ
ในฟาร์มนะครับ
ก็คงจะใช้งานหนักในอนาคตนะครับ
ใช่ใช่ครับ ก็คงต้องใช้งานหนักในอีกอนาคตเนาะนะครับก็ อันนี้ก็เป็นการแนะนำอีกทีหนึ่งว่าให้ดูแลรักษาด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
รถยิ่งใช้งานนะครับเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ครับผมครับ
นะครับเรียกว่าได้ครับอยากฝากอะไรครับถึงสมาชิกที่ มีปัญหาอย่างนี้ครับ
คือ แนวความคิดของพี่นะ
ครับ
ถ้าเกิดกรณีมีปัญหามากเนี่ยถ้าเกิดกรณีรถที่เราต้องใช้ งานหนักติดต่อไปเนี่ย วิธีหนึ่งก็คือการซ่อมบำรุงนะฮะการแก้ไขยังมีโอกาส
อ่า อ่า
แต่ที่จะตัดสินใจว่าเปลี่ยนรถใหม่เลยนะฮะ ก็มันใช้ต้นทุนที่สูงกว่า
ครับ
ผมว่าวิธีนี้น่าจะคุ้มกว่านะที่พี่ทำอะครับ
อืม ครับ
ครับผม คือยังสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ
เหมือนได้เครื่องใหม่
ครับผมเหมือนได้เครื่องใหม่ฮะ
นะครับก็ทำการโอเวอร์ฮอลเรียบร้อย
ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ
นะครับชิ้นส่วนไหนที่เสียเราก็เปลี่ยน
ครับ
ส่วนไหนไม่เสียเราก็ไม่เปลี่ยนนะครับยังใช้ของเดิมแต่ว่า อาจจะต้องทำความสะอาด ให้ใหม่นะครับเพื่อให้มันเข้า กับเครื่องยนต์ใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้วิ่งได้ดีมากเลยนะครับดึงดีจังเลยนะตอนนี้
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสมาชิกท่านใดนะครับที่ มีปัญหาเดียวกันนะครับมีอาการเล็กน้อยต้องดูแลตรวจสอบก่อนนะครับเพื่อไม่ให้อาการหนักไม่เสียค่าใช้จ่ายบานปลาย นะครับหรือว่ามีอาการแบบนี้นะครับคิดจะเปลี่ยนรถหรือว่า จะขายรถทิ้งแล้วไม่ไหวแล้ว นะครับก็ ดูคลิปนี้เป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะ
ครับครับครับ
นะครับ ก็ให้ตัดสินใจดูเอานะครับว่า
ครับ
ท่านจะเลือกยังไง นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ความคิดเห็นมุมมองของแต่ละท่านด้วยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับก็
ครับ
เดี๋ยวจะส่งสมาชิก Isuzu D-Max คันนี้นะครับกับ ที่ไหนนะครับเนี่ย
ครับกรุงเทพครับ
กลับกรุงเทพนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่สวนอยู่ที่ฟาร์ม
ครับ ครับเดี๋ยวกลับไปฟาร์มครับ
นะครับใช้งานอีกยาวๆเนาะ
ครับผม
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทั้ง2เพจเพจอำเภอตาคลีนครสวรรค์ แล้วก็สาขาภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนมันเครื่อง
<laughs>